ตอนที่ 25 ไปโรงเรียน ในที่สุด ผมก็ได้ไปโรงเรียนเสียที ปีนี้ผมอายุ10 ขวบแล้ว จึงแก่กว่าเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นถึง 2-3 ปี วันแรกที่ไปโรงเรียน ผมนึกถึงหนังสือ ที่จะได้เรียน นึกถึงคุณครู ที่จะคอยสอนผมให้เขียนหนังสือเป็น นึกถึงโรงเรียนว่าช่างดูเหมือนพระราชวังเสียจริงๆ ผมบอกไม่ถูกเลยว่าตัวเองรู้สึกฮึกเหิมแค่ไหน ผมแทบจะเต้นไปจนถึงโรงเรียนเลยทีเดียว ผมลืมแทบทุกอย่าง ลืมพ่อตาบอด ลืมแม่ปัญญาอ่อน ลืมการขอทาน ลืมการเร่ร่อน ลืมความเสียใจ ลืมเรื่องที่ทำให้ผม ไม่มีความสุขไปเสียสิ้น ใจคิดแต่ว่าผมจะได้เรียนแล้ว ผมจะรู้หนังสือแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่า เพียงแค่มาถึงหน้าประตูโรงเรียนเท่านั้น ขณะที่ผมกำลังจะวิ่งเข้าไปในโรงเรียน ก็มีนักเรียนรุ่นพี่ 3-4 คนเดินสวนทางออกมาก่อน พอเห็นพวกเขาส่งยิ้มแบบไม่ประสงค์ดีให้ ผมก็ได้แต่กลืนน้ำลาย พยายามทำตัวรีบ ก้มหัว ลดฝีเท้าที่ก้าวเดินให้ช้าลง แต่การสงบเสงี่ยมเจียมตัว ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขายอมปล่อยผมไปง่ายๆอย่างที่คิด ตอนที่ผมกำลังถอยหลีกทางให้ ก็มีเด็กนักเรียนรุ่นพี่คนหนึ่ง แกล้งเดินเข้ามาชนผมอย่างจัง แล้วพวกหมาหมู่อีก 2-3 คน ก็พากันล้อผมว่า อะไรวะ ลูกขอทานเข้ามาเรียนหนังสือด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ย อย่าเอาความโสโครกของแกมาเปื้อนเสื้อผ้าฉันเชียวนา กลับไปอยู่ที่ชอบที่ชอบของแกเถอะไป ขอทานมาเรียนหนังสือบ้าเปล่า กลับไปขอทานของแกเหมือนเดิมเถอะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเอ้ยได้โปรดสงสารผมด้วยเถิด ผมหิวจะตายอยู่แล้ว เด็กๆพวกนั้นพากันหัวเราะเริงร่า พอได้ยินพวกเขาหัวเราะเยาะ ผมก็กำหมัดกัดฟันแน่น เอนตัวพิงแนบสนิทไปกับกำแพง รู้สึกระอุร้อนว่าไปทั้งตัว ราวกับภูเขาไฟกำลังจะระเบิดกระนั้นแหละ อยากจะชกหน้าพวกเขาจริงๆเรื่องต่อยตีกันน่ะผมไม่กลัวหรอก ใจจริงก็อยากจะลองตีกับเด็กพวกนี้ดูสักตั้ง ช่วงเวลาหลายปีที่ต้องซัดเซพเนจรไปเรื่อยนั้น ช่วยสร้างความแข็งแกร่ง และความอดทนให้กับร่างกายผมมากกว่าเด็กทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าตีกัน ผมแน่ใจว่าต้องชนะแน่ แต่พอนึกถึงพ่อ ถ้าพ่อรู้ว่าผมมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนตั้งแต่วันแรกที่ไปโรงเรียน พ่อคงจะเสียใจมาก และถ้าพ่อเกิดโกรธจนไม่ยอมให้ผมเรียนต่ออีก แล้วผมจะทำยังไง เพียงแค่คิดว่าตัวเองจะไม่ได้เรียนหนังสือเท่านั้นแหละ ผมก็รู้สึกราวกับว่าจะขาดใจ คอตกลงมาจนแทบจะชิดกับหน้าอก พยายามบอกกับตัวเองว่าต้องอดทน ต้องเข้มแข็ง ห้ามร้องไห้เด็ดขาด อย่าไปมีเรื่องกับใครเขา จากนั้นก็อดทนกลั้นใจเดินเลี้ยวเข้าไปในซอยใกล้ๆแถวนั้น เดินไปจนถึงตรงที่ไม่มีใครอยู่ แล้วกำหมัดต่อยรั้วเข้าที่กำแพง นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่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  ผมระบายความอัดอั้นออกมาด้วยเสียงแหบต่ำ น้ำตาไหลพรากออกมาจากดวงตา ผมขอสาบานว่า ผมจะต้องทำให้ทุกคนเห็นว่า สักวัน ขอทานก็จะต้องมีวันได้ดี ผมจะต้องแปลความแค้นเป็นพลังให้จงได้ ถ้าจะพูดให้ทันสมัยหน่อย ก็คงต้องบอกว่า ผมเป็นเด็กที่ถูกสิ่งแวดล้อมในชีวิตจริง ขัดเกลาจนกลายเป็นคนที่มี EQ สูงกระมัง ในที่สุดผมก็กล้ำกลืนความเสียใจทั้งหมดลงไปไว้ในอก วันนั้นกว่าจะเดินกลับเข้าไปในโรงเรียนอีกครั้ง ผมก็ต่อยกำแพงซะจนมือฟกช้ำดำเขียวไปหมด หากคุณถามผมว่าไม่เจ็บมือหรือ ผมก็อยากตอบคุณเหลือเกินว่า คงเป็นเพราะใจผมนั้นเจ็บจนเกินทนแล้ว จึงทำให้มือทั้งสองข้างไร้ความรู้สึกไปเอง พอมาถึงโรงเรียน ผมก็ไม่รู้ว่าห้องเรียนไปทางไหน แถมยังไม่รู้หนังสืออีก จึงต้องถามคุณครูที่เดินผ่านมา แล้วให้ท่านช่วยพาผมไปส่งที่ห้องเรียน พอเดินมาถึงหน้าห้องเรียนของตัวเอง ก็เห็นคนอยู่เต็มห้องไปหมด เพราะวันนี้เป็นวันมอบตัว นักเรียนทั้งห้องมี60กว่าคน เด็กทุกคน ล้วนแต่มีพ่อแม่พามารายงานตัว มีเพียงผมคนเดียวเท่านั้นที่ไม่มีผู้ปกครองพามา ผมเดินเข้าไปนั่งที่อย่างขลาด อดอิจฉาคนอื่นที่มีพ่อแม่มาด้วยไม่ได้ พวกเขาช่างเกิดมาโชคดีอะไรเช่นนี้ แล้วคุณครูก็เริ่มขานชื่อ ไล่ตงจิ้น ในที่สุดครูก็เรียกถึงชื่อผม มาครับ ผมตอบเบาๆ ครูขมวดคิ้วเงยหน้าขึ้นมองผม แล้วมองกลับลงไปที่เอกสาร จากนั้นก็หยุดขานชื่อ แล้วถามผมว่า ไล่ตงจิ้น แล้วพ่อแม่เธอล่ะทำไมไม่มา ผมชักจะใจเสีย แต่ก็ไม่กล้าโกหกครู จึงตอบอย่างจริงจังว่า คุณครูครับ พ่อผมตาบอด แม่ผมปัญญาอ่อน พวกเขามาไม่ได้ครับ แล้วเสียงที่กำลังเซ็งแซ่อยู่ในห้องก็เงียบสนิทลงฉับพลัน เด็กทั้ง60คนพร้อมผู้ปกครองของพวกเขา รวมสายตากว่า100คู่เพ่งมาที่ผมเป็นจุดเดียว เสียงเซ็งแซ่เงียบลงเพียงไม่กี่วินาทีก็ดังขึ้นมาใหม่ คราวนี้บรรดาผู้ปกครองทั้งหลาย ต่างพากันกระซิบกระซาบ ส่วนผมก็เอาแต่ก้มหน้างุดลง หูตาแดงไปหมด เงียบหน่อยนะคะกรุณาเงียบหน่อยค่ะ คุณครูขอให้ทุกคนเงียบก่อนที่จะเดินมาที่ข้างตัวผม ท่านตบบ่าเบาๆแล้วพูดว่า ไล่ตงจิ้น ไม่เป็นไรนะคนเราหนีความจริงไปไม่พ้นหรอกไม่ต้องเสียใจนะ คำพูดประโยคนี้เป็นเสมือนแสงแดดที่ทาบทอลงมากลางฤดูหนาว มันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันที ผมมองคุณครูด้วยความซาบซึ้ง ในใจเฝ้าแต่ขอบคุณคุณครูอยู่ไม่ได้ขาดขอบคุณครับขอบคุณครับคุณครูขอบคุณมากครับ พอขานชื่อเสร็จนักเรียนทุกคนก็ต้องกรอกข้อมูลลงในทะเบียนเอกสาร ผมมองเอกสารแล้วก็นั่งนิ่งตะลึงอยู่กับที่ นี่มันเป็นภาษาสวรรค์หรืออย่างไรกันนะ อย่าว่าแต่จะให้เขียนกรอกลงไปเลย ผมไม่เคยรู้จักเลยสักตัวดีที่ตอนนี้คุณครูเดินย้อนกลับมาหาผมอีกครั้ง ครูถามผมตามคำถามในเอกสารทีละคำถามอย่างใจดี จากนั้นก็สอนผมกรอกข้อมูลลงในเอกสาร พอมาถึงข้อความที่ถามถึงอาชีพของพ่อแม่ ผมก็อึ้งไป แล้วก็ถามครูว่า พ่อกับแม่ผมเป็นขอทาน แล้วก็ต้องเติมว่าขอทานไหมครับ ครูตอบว่าไม่ต้องเขียนอย่างนั้นหรอกอาจิ้น เติมแค่ว่าพ่อบ้านแม่บ้านก็พอแล้ว มาครูจะสอนให้เขียนนะ พออพอไม้เอกพ่อ บออานอบานไม้โทบ้าน มอแอแม่ไม้เอกแม่ บออานอบานไม้โทบ้าน คุณครูท่านนี้คือครูที่แสนดีคนแรกในชีวิตผม เธอชื่อคุณครูเฉินเมี่ยว